ตอนนี้นะครับรถฉีดน้ำนะครับได้ทำการ นะครับฉีดเพื่อรถพุ่ม ทางด้านหน้าเวทีนะครับ เพื่อเสียแฟนคลับสิบ่ไงสิบ่เป็นฝุ่นครับเนี่ยตอนนี้แห่งฝุ่นแห่งมาแรงอยู่เออทางด้านฝุ่น สองจุดห้า พี เอ็ม ว่าติตอนนี้หายห่วงครับทางด้านฝุ่นหน้าเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อพี่น้องเออเพราะว่ามีรถฉีดน้ำบริการป๋าช่วยเจหลีเออโอ้ยตอนนี้ฉีดบริเวณทุกบริเวณภายในงานครับนี่ในงานรับรองว่าแฟนคลับมามวนมาซืนบ่ไง เออ เพื่อสิรองรับแฟนคลับ หลายพันคนในค่ำคืนนี้ครับนี่ เออ มาเลยพี่น้องครับมื้อแลงมาสอดแจงน้ำกันอยู่หลังวัดสะพานซีครับ หลังวัดสะพานซี ปวกแดงมาบยางพรครับ จังหวัดระยอง เป็นครั้งที่สามของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ บ่มีฟ้าบ่มีฝนครับนี่อากาศลมพอดีท้องฟ้าแจ่มใสมื้อนี้ ฉีดรถทั้งด้านหน้าเวที เออ คุมในงานเบิดหนึ่งแฟนคลับ เอฟ ซี มาบ่ต้องย่านไงบ่ต้องย่านฝุ่นครับ ทางด้านหน้าเวทีกำลัง check sound ช่างไพมงคลสตูดิโอนะครับระบบแสงสีเสียงเฮากำลัง สิทำการ mix เสียงครับ check sound เสียงกลองต่างๆ ดับความไงดับฝุ่นโดยนะครับรถฉีดน้ำนี่แหละเอา พี่น้องไม่ต้องย่านฝุ่น อืมมามวนมาซืนกันครับอยู่หน้าเวทีลำเพิ่นสาวน้อยเพชรบ้านแพง ตอนนี้พร้อมทุกระบบแล้วครับนี่ พร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์ที่จะเปิดทำการแสดงครับสองทุ่มครึ่งโดยประมาณครับสาวน้อยแม่งก็จะเปิดทำการแสดงจนสอดแจ้งจ้างปาง ตอนนี้ทุกระบบครับเรียบร้อยแล้ว ติดตั้งเรียบร้อยแล้วรอเวลาเท่านั้น แฟนคลับกรุงเทพก็มาหลายมื้อนี้บ่สิเป็นรถบัสจากจากพี่พึ่งบ่อ่าจากรถตู้จากหลายๆ กลุ่มหลายๆชมรม หลังเวทีมีอาหารฟรีบริการครับมื้อนี้เออนุ่มโจป้าช่วย นะครับมื้อนี้พร้อมที่อำนวยความแซ่บ อำนวยความหิวให้พี่น้องบริการนะครับสำหรับคนที่หิวเออเต้นเมื่อยๆแล้วมากินหลังเวทีครับ อืมฟรีไม่ต้องเกรงใจ นะครับอ๋อสวัสดีครับผมสวัสดีครับโอ้ได้ครับได้ครับ
เอาเอาถ่ายเอาเวทีครับเลยเหรอ
อ่าครับ
อ่าโอเคหนึ่งสอง หนึ่งสอง อ่าโอเคครับผม
อยู่ไสล่ะครับไอ้ครับ
ครับอยู่นี่ครับปลวกแดงนะครับใกล้ๆนี่
โอ้คนอีสานมาเฮาอยู่บ้านไหนจังหวัดใดครับ
อยู่แถวอุดรครับ
แถวอุดรโอ้เคยเมืองคลิปอยู่แม่นบ่
ครับ เคยเบิ่งตลอดครับ
เนี่ย
โอ้เมืองตลอด
คลิป
เห็น
ยายแหลมยายแหลมมาบ่ครับ
ครับมาอยู่หลังห้านครับไปหาเราได้เมื่อกี้แฟนคลับไปหาเราบางหลายคนเอานั่นเอานี่
หลังห้าง
เออโอ้
จะไปหายายแหลมเป็นนะครับนะ
ได้เลยครับย่างไปเลยก็ดูขามไปด้วยไอ้นั่นแหละครับอยู่อยู่รถคันเหลืองๆกันเด้อ
นี่ละนี่นั่นละ
เออ โอ้
ออกมามา
คนนิยมชมชอบเออดีใจอบอุ่นใจนะครับมาถามข้าวถามข้าวก็ดีแล้วบ่มีหยังมาติดไม้ติดมือมาแต่มีกำลังใจหรือมาถามข้าวถามข้าวนี่ก็ดีใจแล้วมาเยลี่
แม่น
เออเมื่อกี้ก็มาขอใต้รูปเยลี่มาขอใต้รูปผู้นั้นผู้นี้ก็ดีใจ
นี่แหละ ออกมา ออกมาหอมาถ่ายรูปน้ำแนวพญารีบนะอันนั้นเด้หัวหน้าโจถ่ายรูปน้องนั่น
แม่นครับ นี่คือถือว่าเป็นพี่เป็นน้องกันเอ่ออีสานบ้านเฮาโดยความฮักแพง เอาละครับตอนนี้กำลังดับความไง เออมึงสถานที่เหมาะ เหมาะเจาะ อืม บ่ผิดหวังแท้แน่นอน บรรยากาศภายในงานรอบงานต่างๆ อืม สอดแจ้งครับพี่น้องครับ เมื่อแรงอย่างนี้ข่าวว่าพี่น้องสิมาหลายงวดที่แล้วนี่แฟนคลับ มารอบที่แล้วนี่ห้าพันกว่าคนครับ ห้าพันหกร้อยคนครับสำหรับงวดที่แล้วงวดนี้ สิหน่อยสิหลายสำใดมือแรง รอรุ่นกันครับโปรดติดตาม ความเคลื่อนไหวต่างๆของสาวน้อยแพงว่าสิเป็นช่อง YouTube ช่องสาวน้อยเพชรแพงแล้วก็ช่องนี้แหละครับช่องลำเพิ่นเตยเสด็จ อ่ามื้อนี้ครับนี่ควบคุมระบบจอ แอล อี ดี โดยนะครับคุณอำนาจน้ำวงศาครับ
ครับ
ซึ่งเป็นพี่ชายใหญ่น้ำจูมื้อนี้วันเกิดพี่อำนาจครับพี่น้องครับร่วมอวยพรวันเกิดพี่ชายใหญ่น้ำจูครับมีความสุขหลายๆนะครับส่วนร่างกายแข็งแรงเด้อ
ครับผม ขอบคุณครับ
เอออยู่ดีมีแห้งครับ
เอาเกิดอยู่เลย
อืม เฮ้ยวันเกิดได้ครับนี่วันเกิดเพิ่นนี่มื้อนี้
เกิดนะครับ
สมพ่อเพิ่นเห็นเพิ่นมีปวดลงมาเพิ่นตัดโคกยาวเลยแม่
เออ วันเกิดพี่ชายน้องโจครับพี่น้อง
เอามีปีเพิ่นเด้
เออ
บ่มีหยังให้ดอกก็สิจักกักนึงดอกนะ
อืมอยู่ดีมีแห้ง เออนี่แหละครับพี่น้องเห็นจอ แอล อี ดี อยู่ขนาดนะครับบึ๊บบับบึ๊บบับนี่แหละครับนี่แหละครับผู้ดูแล
มีบ่ล่ะเขาขายกับเบียร์กระป๋อง
นะครับ ซึ่งเป็นปีแรกนะครับ
เออต่อแล้วโอเคแล้ว
เป็นปีแรกของพี่อำนาจนะครับมาสังกัดกับสาวน้อยเพชรแพงนะครับแต่ก่อนตะกี้เป็นคนผู้อยู่เบื้องหลังทางด้านทรงเสบียงต่างๆยุ่งเทพนะครับปีนี้เป็นปีแรกนะครับมาพร้อมรถหกล้อคันหนึ่งพอดี
ครับ
เออรถหกล้อคันหนึ่งไว้ถ้าบรรทุกชุด นะครับ
มาดูเรื่องเรื่องสีแสงครับแสง
อ่าแสงทางด้านแสงนะครับ Light and Lighting อ่า
อ่า lighting
นะครับส่วนเสียงนี่มอบหน้าที่ให้สร้างไพ่คือเก่าครับฤดูกาลนี้
ครับผ มคือเก่าครับคือเก่า
เออคือเก่าเหมือนเดิม
คือเก่าครับพัฒนาไป
นะครับ
เรื่อยๆครับผมเจาะ อันใดมันบ่โดนใจแฟนคลับแฟนเพลงก็แก้ปัญหาได้ตลอดนะครับ
แมนครับเดี๋ยวมือ
ทุกสถานการณ์
มือนี่คงบ่ท่านครับมือสิไปเจาะลึกขุมพลังเคียงเสียงของสาวน้อยแพงโดยสร้างไพ่
ครับ ครับ ครับมื้ออื่นจัง
มืออื่น
จังตอบโจทย์นะครับเนาะ
แมนครับมาชมระบบเสียงเสียงว่าปีนี้เป็นแบบใดใส่อีอีหอยังหรือมีการเพิ่มเติมแบบใด เนาะ
ครับผมครับครับ
ครับเอาช่วงนี้เดี๋ยวไปเมืองทางด้านนะครับเนี่ย รถฉีดน้ำนี่ละเออภายในงานมาเลยเออผู้ชายผู้หญิงชายแท้สาวประเภทสองประเภทสามกับมามวนซื่นกันเมื่อแรงมีนัดอยู่นี่นัดที่ปีหนเน่ามาทำการแสดงอยู่นี่ครับ แต่ว่านี่เป็นรอบที่สามแล้ว บัดนี้ผู้นี้บัดนี้สิพ่อกันกับผู้นี้บัดนี้เมษาผู้นี้บัดนี้ เออส่วนสิได้พ่อกันบัดนี้เมษาครับปลายเมษาหมดแล้วครับบัดนี้ เออช่วงวันแรงงานหมดแล้วครับสิขึ้นมาอีกรอบนึงแต่ว่าสิไปตกบังไรก็บ่ฮู้แล้วแต่ป๋าช่วยสิจัดคิวให้ครับ
เอาไปบอกแบบให้หน่อยนี่เรื่องของให้หน่อยเรื่องไม่อะ
ตอนนี้รถฉีดน้ำครับกำลัง
ตัวไม่
ไปดับฝุ่น ไปดับฝุ่น สองจุดห้า พี เอ็ม <laughs> เออ ไปแล้วฉีดทั่วอ้อมบริเวณภายในงานครับ มื้อนี้รูปแบบสาวน้อยแพงการแสดงโจโจะอย่างเดียวครับนี่ โจโจะอย่างเดียวบ่เว้าหลายใหญ่ห้าง อยู่นี่บ่มีปูสาดเด้ครับนี่มีแต่เก้าอี้ครับ เอออีสานบ้านเฮาก็สิปูสาดนั่งแม่นบ่ล่ะจองที่นั่งแต่ว่าอันนี้สิเป็นเก้าอี้ครับนี่ เก้าอี้ทีมงานป๋าช่วยมีบริการครับ บริการเก้าอี้ <laughs> เก้าอี้แล้วก็พี่น้องก็สิมานั่งนั่งแล้วก็เป็น เขาเรียกว่าที่นั่งกับที่ยืนครับแต่ว่าคนส่วนมากมื้อแลงนี่พี่น้องเออ เดี๋ยวบ่แน่มื้อแลงสิมาถ่ายทอดสดๆทางด้านเพจสาวน้อยเพชรแพงครับเอ่อ Facebook ทางด้านเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเนาะ อืมโปรดติดตามได้ที่เพจเด้อพี่น้องเด้อมื้อแลงบ่แน่อาจสิไลฟ์สด อืม คิดว่ามื้อแลงนี่คนสิมาหลาย บ่น่าต่ำกว่า สามสี่ พันคนครับ เพราะว่าฤดูกาลที่แล้วนี่ ห้าพัน กว่าแล้วก็รอบนี้นี่ผู้ใดก็ตอบรับมาว่าโอ้สิมาเด้อสิมาคือเก่าแฟนคลับทางพัทยา อืม แฟนคลับทางกรุงเทพ ทางรถตู้รถบัสก็มาหลาย นะครับตอนนี้ผมกำลังเตรียมตัวออกมาแล้วครับนี่ ส่วนทางนั้นรถ เอ่อบ่แม่นรถดับเพลิงนี่เนี่ยรถฉีดน้ำครับนี่ <laughs> เพิ่นก็เตรียมแล้ว
โอเค โอเค
ชาติหน้าชาติใด ผู้ชายในใจ คืออาย
เฮลี่กะนะครับไล่สุดไปแล้วเฮลี่ อ่า พร้อมแล้วครับร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแสงสีเสียง รอแต่เวลาแสดงเท่านั้นสองทุ่มครึ่งฮอดสอดแจงจังปังครับ อืม มีแต่ข้อมูลซื่นเท่านั้นครับในบริเวณภายในงานมื้อนี้ แล้วก็มื้ออื่นพอกันอยู่หมอชิดสองครับกทมเด้อหมอชิดสองมื้ออื่น เออ โอ้ซุ่มเย็นปันยังครับ เอาขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามนะครับกดติดตามช่องลำเพิ่นเตยเสด็จเด้อ เออสิได้เห็นเบื้องหลังครับนี่คือเบื้องหลังช่องนี้ส่วนมากสิเป็นเบื้องหลัง หรืออาหารการกินนะครับสิอยู่ช่องนี้ครับเอาขอบคุณหลายๆครับ